อ่ารีวิวนะครับ เป็นเสียงแตกนะครับ Distortion นะครับ อ่า มันจำลองเสียงแตกของ Marshall นะครับ สมัยเมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับ ตัวนี้ต้องสั่งทำนะครับ เป็น handmade นะครับ อ่า เป็นงาน ไม่ใช่ handmade นะครับ เป็นเหมือนแบบประกอบอะครับ เอฟเฟกต์ประกอบคนไทยทำ น่าจะเป็นคนไทยทำนะครับ ในสมัยก่อนนี่ประมูล อ่า ขายกันใน Guitarthai นะครับ สมัยนั้นนะครับ ผมได้จากมือสองจากพี่ในกลุ่มมานะครับ อันนี้ก็คือรีวิวให้ดูนะครับ เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผม หน้าตาแบบนี้เลย ซึ่งไอ้หน้าตาแบบนี้แหละครับ เสียงดีมากๆนะครับผม โอเค ทุกอย่าง volume อะไรเนี่ยเป็นเหมือนเป็นงาน handmade เลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวจะมาลองกันเลยนะครับผม ลองกันเลย อันนี้ผมปรับที่ volume อยู่ที่ อ่า เก้าโมง โทน อ่า gain เก้าโมงนะครับ โทนไว้เที่ยงนะครับผม ผมใช้ amp Boss นะครับ ตัวนี้ปรับทุกอย่างกลางหมด อ่า ทุกอย่างปรับกลางหมดนะครับ อ่า เราจะเร่ง gain ขึ้นมาเพื่อให้เราเพื่อให้ได้ยินเสียงชัดเจนนะครับผม เออ เร่ง เร่งโทน เร่ง volume นะครับ อ่า กีตาร์นะครับ ผมใช้เป็น humbucker นะครับ ของทรง อ่า อี พี อะไรนะ Les Paul นะครับ Epiphone นะครับผม ธรรมดานะครับ ปิกอัพไม่ได้อะไรนะครับ ธรรมดา อ่า โอเค เดี๋ยวลองนะครับผม นี่ครับ แตกต่างนะครับ โอเคครับ คือแบบ ใสมากๆนะครับผม อันนี้ต่อไปเป็นใช้ปิกอัพตัวบนนะ โอ้โห เสียงดี โอเค ต่อไปเราจะ เดี๋ยวผมขอลด volume นิดนึงนะ เพราะว่าเสียงมันค่อนข้างดังครับ ต่อไป gain เอามาที่เที่ยงเลยครับ เร็วๆเลยครับ gain อยู่เที่ยงนะครับ ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นแตกแรงๆแล้ว เนี่ยครับ ก็คือมันจะเป็นแนวแบบ อ่ะ แตก แล้วก็มีความ bright bright นะครับ เราลดโทนลงหน่อย ให้มันเป็น rhythm ก็ได้นะครับ ดีเลยครับ โอ้ ชอบเลยนะครับผม โอเค ต่อไปเกณฑ์ไปอยู่ที่บ่ายสามเลยครับ ไปเร็วๆเลยนะครับ อันนี้น่าจะแตกแรงมากเลย นะครับ โอเคนะครับ แตกสะใจมากนะครับผม ลดโทนลงหน่อยก็ได้ครับ เพิ่มเพิ่มให้มันหนาขึ้นนะครับ ทีนี้แตกสุดเลยครับ ก็จะเป็นแนวประมาณนี้นะครับผม แตกค่อนข้างแรงนะครับผม แรงมากๆนะครับผม ใช้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับผม ทีนี้ก็คือเวลาผมเล่นเนี่ย ผมจะใช้ตัวนี้เป็น อ่า ประมาณเป็น Distortion ด้วยนะครับผม ถ้าเป็น Distortion ก็จริงๆโทนปรับกลางตลอดเลยนะครับ ถ้าเป็น Distortion ผมก็จะอยู่ประมาณเที่ยงครับ อ่า เป็น Rhythm ด้วยนะครับ ถ้าเราอยากเป็น อ่า เอามาใช้เป็น Overdrive หรือว่า Boost นะครับ ก็จะอยู่ประมาณ อยู่ประมาณ สิบโมงนะ ประมาณ สิบโมง เราลดโทนหน่อยครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เสียงก็คือแบบ คร่าวๆนะครับผมก็คือบอกตรงผมไม่ได้เก่งกีตาร์นะครับผมก็รีวิวมั่วๆนะครับผม ผมไม่ใช่สายเก่งกีตาร์นะครับเล่นแค่ตีตีคอร์ดธรรมดานะครับ เวลา test ก็ให้ตีคอร์ดธรรมดา โอเค จบว่าตัวนี้นะครับ ผมว่า work เลยนะครับผมใช้อะแดปเตอร์ เก้า โวลต์ปกตินะครับผมตัวนี้ใครสนใจนะครับ ขอบคุณมากครับ ตอนนี้น่าจะหาซื้อไม่ได้แล้วนะครับผมตอนนี้น่าจะมีแค่ไม่กี่ตัวนะครับ ขอบคุณครับ